ก่อนเวลาห้านาทีนะครับวันนี้หนึ่งหกเก้าผู้โดยสารก็ คึกคักมากทีเดียวนะ แค่ Banpong เองก็เยอะแล้วนะครับบนรถอีกอะ
ผู้โดยสารโปรดทราบ ที่นี่สถานีบ้านโป่ง ที่นี่สถานีบ้านโป่ง ชานชาลาจะอยู่ด้านซ้ายของขบวนรถโปรดระมัดระวังอันตรายขณะก้าวขึ้นลงจากขบวนรถ และโปรดตรวจสอบสิ่งของสัมภาระของท่านให้เรียบร้อยก่อนขึ้นหรือลงจากขบวนรถด้วยค่ะ ขบวนรถจอดเทียบสถานีบ้านโป่งในชานชาลาที่สองขณะนี้เป็นขบวนรถเร็วขบวนที่หนึ่งหกเก้า ต้นทางสถานีกลาง Krungthep Aphiwat สุดปลายทางสถานี Yala ขอความกรุณาผู้โดยสารทุกท่านโปรดอย่าใช้บริเวณบันไดทางขึ้นลงหรือบริเวณข้อต่อของขบวนรถเป็นที่นั่งของผู้โดยสารท่านอาจจะได้รับอันตรายร้ายแรงได้ค่ะ
ไปไหนครับ หนึ่งหกเก้าขึ้นเลยครับเดี๋ยวรถออกแล้วใช่ครับขึ้นไปได้เลย
ขบวนรถเที่ยวนี้เมื่อออกจากสถานีบ้านโป่งไปแล้ว จะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีโพธาราม สถานีราชบุรี สถานีปากท่อเป็นสถานีต่อไปตามลำดับค่ะ สถานีบ้านโป่งในนามของการรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการของการรถไฟในการเดินทาง ขอให้ผู้โดยสารทุกท่านเดินทางสู่จุดหมายปลายทางโดยสวัสดิภาพและหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในการเดินทางครั้งต่อไปการรถไฟคงมีโอกาสได้ให้บริการท่านอีก ขอขอบคุณค่ะ
จอดรอเวลาออกอยู่นะครับวันนี้ ไม่มีตู้ เจ อาร์ มานะฮะ จะได้เวลาออกนะฮะ
ใกล้ทางนี้นะ